สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็อยู่บ้านเนาะ บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง พร้อมกับน้องแก้วเนาะ
สบายดี
ที่มายามอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ก็คือเฮาก็ได้ไปนาเนาะ แล้วก็ไปตัดหญ้าตัดหยังเนาะ จนแล้ว โอ้ย พี่น้อง ตอนกลับเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นสภาพก็คือแบกจักรกลับมา ก็คือฝนตกหนักเนาะ แล้วก็มาเอารถอยู่นาพ่อเฒ่าเนาะ แล้วก็ลงดอยบ่ได้ ป้า พากันล้มสะสาย ความยากลำบากก่อนสิมาฮอดเฮือนเนาะ คิดว่าสิมาแบบสบายๆ สุดท้ายก็คือแล้วหั้นปึ๊บเนาะ ฝนแยกๆ หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วย่างออกมาก็คือแบบ โอ้โห ฝนตกหนักแท้หนักว่าเนาะมื้อวาน โอ้ย ดีแต่มาฮอดเฮือนเนาะ น้องชาย อีดูแต่น้องชายทั้งเป้จักรเนาะ จักรก็ 7-8 โลพุ้นแหละ <laughs> ทั้งขับรถ <laughs> ความยากลำบาก เบิ่งอันบ่อนลงภูหั้น โอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เลยพากันพักผ่อนเนาะ ทั้งนุ่นทั้งน้องชาย แล้วก็น้องแก้วก็พอดี เป็นวันเสาร์เนาะมื้อนี้
แม่น
เป็นวันเสาร์แล้วก็พอดีมาเล่นอยู่เฮือนเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพากันกินในตอนสวยเนาะ พักผ่อนก็คือแบบพักผ่อนก็หาแนวกินแซ่บๆ มากินเนาะ เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ตำหมากหุ่ง
เฮาสิเฮ็ดเมนูส้มตำเนาะ ซึ่งจะเป็นตำหมากหุ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าหมากแตงก็มีอยู่ หมากแตงไฮ่ แต่ว่าตำหมากแตงบ่แซ่บส่ำตำหมากหุ่งเขาเจ้าว่าเนาะ แต่สิเป็นแนวใดนั้นก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ น้องแก้ว เดี๋ยวนี้น้องแก้วเฮ็ดหยังหั่น
ล้าง
ล้างผัก
แม่น ล้างผัก ล้างหมากเล่น
ล้างหมากเล่นเนาะ นี่ เดี๋ยวนี้คือเฮากำลังต้มอันไข่ ต้มตีนไก่ แล้วก็พวกอันฮอทดอก ฮอทดอกเนาะ หน่อยหนึ่ง นี่กำลังฟดเลย <laughs> หม้อค้าง แต่หัวเด้เนาะ มืดเนาะ เฮือนครัวนี่มืด เฮากำลังเกียมมาอยู่มายาเลยแหละ เฮือนครัวแบบบ่ค่อยสะอาดปานใด <laughs> เปื้อนเนาะ นี่หมากแตงไฮ่ ที่จริงตำหมากแตงนี่ก็ได้ แต่ว่าหลายคนเนาะ ถามหลายคน เพราะว่ามีน้องชายแด่ แล้วก็มีนางแก้วแด่เนาะ ว่าบ่อยากกินตำหมากแตง กินตำบักหุ่งเนาะ แต่ประเด็นคือตำบักหุ่ง เฮาบ่มีหมากหุ่งให้ตำเดี๋ยวนี้ เฮ็ดแนวใด <laughs> ไปลัก <laughs> ไปลักหมากหุ่งเขา โอ้ย เดี๋ยวสิอันไปขอนำเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆ เฮือนนี่เนาะ เห็นเขาเจ้ามีต้นหมากหุ่งอยู่ เขาเจ้าสิให้บ่ให้บ่ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไปตลาดเนาะ บ่มีเนาะอยู่ตลาด เดี๋ยวเราจะไปเลาะอยู่เฮือนเขา แดดจ้า <laughs> หลับตาเลย ออกมาจากเฮือน โอ้ แดดแท้แดดว่าเนาะ แดดจังซี่ทุกมื้อ แต่ว่าฝนก็ตกทุกมื้อ ก็แบบครึ้งๆ ครั่งๆ หั้นนะ มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาฝนตกความหนักเนาะ นี่เฮือนเฮาจะมาขอหมากหุ่งพี่น้อง อ๋อ ยังดาร์ ดาดาร์ เอ้ย ดาดาร์ <laughs> <laughs> นี่เขามีหมักถั่วนี่โอ้เป็นตาแซ่บสุด ถั่วหน่วยใหญ่อัน เบิ่งหน่วยข้างใน บ่คอเลยลักอย่างเดียว
อาพันนู
โอ้หมักถั่วดำแก้วแม่นหมักถั่วดำ
เมนู
นี่ เป็นสีดำจังซี่ป้อ แนวพันธุ์ดีได้มีหมักถั่วดำว่าซั่น นี่ตากทางเฮือน มีมาด้วยเท่าห้างไหมคะจ้าดึงเด็กกลาง อันครมาหุ่งเนี่ย เอาจะได้ตามันตุรยม <laughs> อ่ะก็ยังไม่อันเดียวท้ายและอันเดียวปั้นของจะบุญเลยละกองจะรับตันนัว ปั้น <laughs> นี่มาคอมาคุ้งเฮือนเขาเนาะนี่ต้นมาคุ้งอยู่ตะนาเฮือนเลย นี่ ก็ตั้งในห้วยก็เด้ เอ๊ะเอ๊ะกี่ไก่ตกนั้นห้วยกี่ไก่จัง
นี่จะดีแหละ
เอาเราเลยมาคุ้งกันเราก็คือนั่นซะอีเลยมาคุ้ง หน่วยหนึ่งน่าจะพอแล้วแหละพอกินกัน3คน นี่เขาถามเจ้าของเพราะเราบ่ให้เขาว่าเขามีกล้องใด เอาให้
หมดแล้ว
ได้มาหุ้งมาแล้วเนาะบ่ได้ไปลักเด้อ <laughs> ไปขอเอาเนาะ ออกมาคง ไปขอนำอันคนอยู่ใกล้ๆ พี่น้องกันแหละ แต่บางทีเขาเจ้าก็บ่อยากให้ <laughs> ไปขอตลอด <laughs> เขาบ่มีพื้นที่ปลูกเนาะอยู่บ้าน นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือเฮาเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแล้วคือ ตีนไก่ของเฮาก็ลวกสุกแล้วแล้วก็ บ่แม่นลวกแหละต้มเลยเนาะอันนี้ไข่ของเฮามีตัวนึงที่แบบเป็นลูก โอ้น่ากลัวมากบ่ฮู้ว่าน้องจะกินบ่เนาะ เส้นอีหยังก็ลวกหมดแล้ว เส้น นะ เฮาก็จะมาลงมือฟักหมักฮุงกันเลยทุกคน มื้อนี้จะเฮ็ดอันเมนูส้มตำกับเมนูตำตีนไก่ใส่เส้นข้าวปุ้นเนาะมาเบิ่งนำกัน ไปสิแซ่บบ่ฝีมือของนุ่นคันแซ่บมันต้องหมดเนาะ <laughs> ถ้าบ่แซ่บก็เบิ่งสภาพฮู้เลย <laughs> มื้อนี้เด็กมาคนเดียวนะทุกคนปกติก็คือมา 2-3 คนก็คือกินอีหยังมันก็แซ่บกินหลายคนน่ะ แต่ว่าน้องเดือนไปยังมื้อนี้
ไปเก็บมาก
มะกอนี่
มาก
มากอันเฮาไปเก็บหันบ่แม่น น้องเดือนไปป่าเนาะ ไปหากิน เพราะว่าวันเสาร์ของเพิ่นเด้เนาะ เฮาก็มีแต่ว่ามื้อใดที่เขาเจ้าว่าง เขาเจ้าทัน เขาเจ้าหักมาเฮือนแหละ มาหลิ้นหาอยู่เฮือน แต่มื้อใดบ่ทันก็บ่ได้บังคับได้เด็กๆนะ เอาให้เขาเจ้าหลิ้นตามอัธยาศัยตอนเด็กเนาะ เฮาก็เป็นจั่งซั้นเนาะ โอ้ย มีดใหญ่คัก นั้นเสียงรถหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ้านอยู่ใกล้เส้นทางใหญ่เนาะ คักอยู่ ใส่มีดมาซอย แต่มันจะบ่หนา คือมีดอันนี้เฮาซอยนี่มันหนาๆ มันจั่งแซ่บ กรอบดี นี่นะทุกคน ตอนนี้เฮาฟักหมากหุ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เส้นเยอะมากเนาะ เฮาจะกินนำกันสามคน สี่คนเนาะ สี่คน เฮาจะกินนำกัน ตอนนี้คือนุ่นเอาอันกระเทียมลงไปกับหมากเผ็ดเนาะ เผ็ดแดงเดียว ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าหมากเผ็ดเต็มไฮ่เต็มสวนเนาะ หมากนาวกับหมากเล่นเนาะ หมากเผ็ดลงไปแล้วก็แป้งนัวพี่น้อง แป้งนัวพิเศษเด้ออันนี้นะ ผงชูรสพิเศษแบบนัวแบบนัวถึงใจเขาว่าอันนี้นะเนาะ เฮาสิมาตำเครื่องเฮาก่อน มีตัวช่วย <laughs> ตำแหลกแล้วเนาะ เฮาก็จะมาใส่หมากเล่นของเฮา
ลืมใส่อันนี้
ตำเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้โคเลเด้ โอ้ หมากเล่นเป็นแบบหน่วยสดๆ มาก อร่อยมาก ตามลงไป มักหน่อยใส่หน่อยเด้อ หลายอะ รถเที่ยวหลายเนาะช่วงนี้ น้ำตาลนะกะปิเนาะ โอ้โห มื้อพักผ่อนหย่อนใจกะต้องกินแนวแซ่บๆ ว่ะ ว่าเห็นหมักถั่วหน่อยหนึ่ง โอ้ยเห็นอยู่ <laughs> ใครเห็นก่อน <laughs> น้อยหนึ่งก็ใส่
ใส่
ใส่ลงไปเลยจ้ะ ปลาแดก เข้มข้น อื้อหือ นี่แซ่บอยู่เข้มข้น นี่พี่น้อง ชิม ชิมดู อื้อหือ อร่อยมาก เผ็ดน้อยหนึ่งเนาะ ตัวเองใส่หลายเด้หมกเผ็ดไผ่โยน แต่บ่เป็นหยังหมกเผ็ด โอ้โห กะปิ หมักรุ่งหมักหุ่ง ลงไป โอ้โห เยอะมาก ปลาตัวเต็มครกเลย ครกน้อยเนาะ บัดอยู่สวนมันครกใหญ่ อยู่พี่ครกน้อย อยู่บ้านนะ เนาะ เต็มแบบ เต็มแน่นเลย อื้อหือ พี่น้อง ตำไปชิมไป คือเต็มครกเลย เต็มแท้ๆ เอาซิม ซิมเนาะ ซิมได้ อันนี้บ่แม่นกินเด้อแก้ว <laughs> อื้อหือ เอาละ อร่อยมาก เดี๋ยวให้มาตำ ตำต่อไป นี่เนาะพี่น้อง ตำครกที่สองมาแล้วจ้า ครกที่หนึ่งก็คือเฮาตำ เมื่อกี้เฮาตำหมากหุ่งเนาะ เดี๋ยวนี้ตำตีนไก่พี่น้อง นี่ สดๆ เลยจ้ะ ลงเลย เครื่องเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ย ลืมใส่ปลาแดกจ้ะ <laughs> ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้เลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาแดกนะ น้ำปลา ໝາກນາວບີບແລ້ວເນາະ. นี่นะพี่น้อง ตำตีนไก่ยั่วๆ จ้า โอ้ย ລົດຍາວໃນທ່ຽວແທ້ທ່ຽວວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. น้ำแบบสดๆ มาก โอ้โห เดี๋ยวเฮามาจัดจานกันพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลืมใส่เลย โอ้ยเนาะ มันแนวใดเนาะ ใส่ลงไปเลยเนาะแก้วเนาะ ใส่เลยก็ได้ นี่นะพี่น้อง ส้มตำไข่ลูกของเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตำตีนไก่นะ ยั่วๆ จ้า ตำรวม เดี๋ยวจะเอิ้นทุกคนมากินข้าวนำกันเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินส้มตำนำกัน มาเด้อ มาเด้อ แก้วลุย เอิ้นคือเจ้าบ่ว่าหยังเนาะ อ๋อ ส้มตำเป็นตาแซ่บ น้ำคือเข้มข้นมากทุกคน บ่กินถือว่าพลาดเนาะ น้องชายนอนพักผ่อนจนสวยเนาะ เมื่อย โอ้โห ส้มตำ อื้อหือ อร่อยมาก <laughs> กินหลายคนแฮงแซ่บ โอ้ย เอามือแก้ว บ้านเฮาต้องเอามือ บ่มีไผ มีแต่เฮาสองคนกินต้องเอามือล้วน ส้มตำ เยอะๆ จ้าทุกคน ส้มตำนี่แหละแซ่บกว่าหมู่ อื้อหือ ถั่วพูกำ อร่อยมาก อื้อหือ แก้วกินได้แก้ว ตำตีนไก่ เราก็ตำรวมละ ตีนไก่ใส่น้ำดอกลูกชิ้น อื้อหือ อยู่บ้านนะแบบนี้นะพี่น้อง หาแนวกินแซ่บๆ มากิน สุดยอด ยองฝีมือตัวเอง <laughs> โอ้ย ฮอทดอกแบบลูกชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นที่มีไส้อยู่ใน เขาใช้ เอาผักซี้นหมูใส่เนาะแก้ว แซ่บทุกอย่าง สภาพ <laughs> แซ่บหวา
แซ่บ
<laughs> เผ็ดหน่อยนึงเนาะ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยนะ มานี่เอามาถอกอันนี้ แล้วก็กิน คนกินหมดเลย โอ้ย สภาพเด็กน้อยกินตำส้มเก่ง <laughs> ตอนเฮาน้อยก็เป็นจั่งซั้นแหละเนาะ <laughs> เผ็ด <laughs> ก็เผ็ดหน่อยนึงหั้นแหล้ว กินส้มตำเนาะ คันกินหวานๆ มันก็บ่แซ่บเนาะ พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องเนาะมาเฮ็ดส้มตำกิน คิดว่าจะสู่น้องชายเนาะกิน แต่ว่าน้องชายเนี่ยบ่อยากตื่นว่าซั่น เมื่อยโพดเนาะ มื้อวานนี่คือเมื่อย บ่แม่นว่าเมื่อยตัดหญ้าอย่างเดียว ตอนกลับก็คือนุ่นว่าหั้นแหละ ทั้งแบกจักรตัดหญ้าแด่ ทั้งยู้รถเด้เนาะ เพราะว่ารถลาวขี่ไปจอดอยู่นาพ่อเฒ่า ก็คือกลับบ่ได้เนาะ โอ้ย สิตาย มื้อวานนี่เมื่อยแท้ๆ เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งอยู่ครัวกินปกติเนาะ มื้อวานนี้มาฮอดนุ่นก็ยังแต่งอยู่ครัวกินปกติ มื้อนี้ก็พาน้องแก้วมากินแนวแซ่บๆ อยู่บ้านเนาะ คิดว่าจะจ่งให้เขากินยาแหละเนาะ เขาตื่นเอง กินหมด <laughs> พี่น้อง แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะ นุ่นกับน้องแก้วขออนุญาตปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปกันเด้อ บ๊ายบาย.